รายการท็อปไร่สายเปย์ช่องท็อปไร่ทีวีพี่น้องครับหนุ่มเจียลาน้องมีโอกาสได้ลงพื้นที่ยื่นไม่สัมภาษณ์แพรวพราวแสงทองในว่าแพรวพราวแสงทองเธอคือมีหลายประเด็นในชั้นได้อัปเดตแท้แต่หนึ่งเรื่องพี่น้องครับผมที่อยากถามข่าวคราวสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือแน่นอนหลายผู้หลายคนรู้ดีเรื่องกระแสดราม่าที่ผ่านมาเรื่องของความหลอกความรักของว่าแพรวพราวจังใดพยาบาลฟินแลนด์ว่าจังใดอันนั้นเขาขามไปก่อนพี่น้องครับแต่บัดที่นี่ในมุมของผู้บริหารวงล่ะ จากก้อนนั้นนั่นเป็นแสงทองฟินแลนด์หลายผู้หลายคนได้ตามไปแล้วว่าตอนนี้ป้ายหน้าป้ายไฟเวทีของแพรวพราวแสงทองก็คือใส่ซื้อวงว่าแพรวพราวแสงทองเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยซึ่งล่าสุดก็มีแบบว่าน้ำหูน้ำตามีการเซอร์ไพรส์จากลูกๆในวงร่วมถึงในในลุยพี่น้องครับที่บอกว่าจะอยู่เคียงข้างแพรวพราวแสงทองไปแบบตลอดเลยมีเซอร์ไพรส์ให้กันและกันและขอกอดขอยืนเคียงข้างขอไปอยู่น้ำกันแบบเงี้ยวๆบ่มีผู้ใดฉีกสัญญาสำหรับแพรวพราวแสงทองพี่น้องครับผมที่นี่หนุ่มจิระเองนะฮะก็อยากรู้คือกันว่ามุมของแพรวพราวแสงทองล่ะเมื่อบริหารวงแบบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยทำมาแล้วกลับมาทำคนเดียวอีกครั้งหนึ่งโดยมีนิลุยเป็นคนเคียงข้างนี่ มีแผนแบบใด กะสิต่อยอดแบบใดร่วมถึงน้องๆในวงเนาะบ่ว่าสิเป็นบ้าวตาสาธุหรือว่าเพลงพิมรดา ร่วมถึงพี่หมีและเอ่อน้องแน่นอีกหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมเอาจังสี่ดีกว่าไปฟังจากปากของแพรวพราวแสงทองเลยคณะสัมภาษณ์ให้สังเกตเมืองมี่เด็กหน่อยคนหนึ่งเป็นตาฮักเป็นตาฮักนั่นก็คือน้องนาริตะนั่นเองเอาล่องไปเมืองกันพี่น้องครับ เธอที่นี่พอมันมาเป็นแพรวพราวแสงทอง เขาบอกว่าปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์แล้ว
อ่า
ที่นี่กลายเป็นแพรวพราวแสงทอง
ใช่
พัฒนาสร้างสรรค์ตั้งแต่ต่อไปจากนี้
ตอนนี้ก็เริ่ม ปุ๊บเริ่มปล่อยเพลงศิลปินในในในวง อ่า ในวงอ่าแพรวพราวแสงทอง แต่ก็คือดังไม่ดังไม่รู้ เราไม่ได้คาดหวังตัวนั้นเพราะว่าเพลงเพลงทุกมือนี่มันดังยาก แต่ว่าเราอยากสั่งผลงานไป ซึ่งมันเป็นมันเป็นเจตนาของเราอยู่แล้วที่ว่า เราจะทำผลงานให้ให้นักร้องในวง เพื่อที่จะให้มันมีผลงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังก็ดีไป ไม่ดังก็ไม่เป็นไรขอให้เรามีผลงานไปเรื่อยๆ
อ่า
เรื่องของวงเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ซึ่งเราเป็นคนที่ไม่หยุดไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาอยู่แล้ว ซึ่งพี่น้องแฟนคลับที่ติดตามก็จะรู้ว่า ในแต่ละปีผลงานเราก็พัฒนาเป็นระดับระดับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เขาเขาจะล้มบ่โดนบ่ได้เขาจะเสียใจบ่ได้ เสียใจได้อยู่แต่ว่าเสียใจ ได้บ่โดนเราต้องลุกขึ้นมาสู้ ถึงแม้บาดแผลจะเต็มตัวก็ตาม แต่เราก็ต้องตะเกียกตะกายขึ้นมาให้ได้ เพราะว่าลูกเต้า
อืม
ลูกทั้งสองคนเราก็ต้องดูแลเราก็ต้องรับผิดชอบ เพื่อที่จะอ่าดูแลลูกให้ดีที่สุด แล้วก็ลูกวง องค์กร องค์กรนั่นก็คือการทำมาหากิน ถ้าเราไม่ทำงานเราก็เท่ากับวิ่งก็เลี้ยงลูกเห็นป่ะค่ะ แล้วก็คนที่ แฟนคลับที่ยังฮักเข้าให้กำลังใจเขาอยู่ เราจะโฟกัสเฉพาะคนที่ให้กำลังใจและรักเราเท่านั้นถ้าเขาไปอ่านแต่คอมเมนต์ที่มันลบ จิตมันมนจิตมันมนหมอง แล้วมันมีแต่ดาวลงแล้วมันรู้สึกแย่ ถ้าคนที่ไม่เข้มแข็งพอ หรือว่าบ่มีภูมิต้านทานที่ดีอ่ะฆ่าตัวตายเลยก็ได้นะ เพราะว่าคอมเมนต์มันแรงมาก แต่เราก็หลีกเลี่ยง
เขาบ่อ่านเลยบอก
ไม่อาจ แม้แต่ แม้แต่ใครจะเอาคลิปเราไปพูด หรือว่าไลฟ์สดให้เรา อย่างนั้นอย่างนี้ เราหลีกเลี่ยง
ครับ
ไม่ไม่ไม่
ก็จริงๆมีอยากประเด็นหลากหลายถามอะไรประเด็นเลยเรื่องการย้ายบ้านแน่เออหรือว่าเรื่องของโอเคน้องเพลงอ่ะคำถามหนึ่งคำถามกลับมาที่น้องเพลงเนี่ยมีคนหลายคนถามว่าเมื่อที่แถลงข่าวน้องเพลงเลือกมาแพ้วพราวแสงทองเขาว่าเธอคือเวียงแท้
นะ
ทำไมเธอรู้สึกเขาว่าเธอคือเวียงเวียงรู้สึกเวียงเวียงวันนั้นอะไรเงี้ย
ไม่เหวี่ยงนะ
เออ
ดูดีๆไปไปย้อนดูคลิปไม่เหวี่ยงเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้เหวี่ยงธรรมดา
อืม
แต่มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าอะไรนะ อ่า
กูจะไปอ่านคอมเมนต์มันใหญ่
ก็เลยก็เลยก็เลยอธิบายว่า
แมนตอน
อ่าน้องเพลงเข้ามาตอนแรกแพรวพราวไม่ได้เป็นคนเลือก แต่พ่อเป็นคนเลือก ที่จริงเราเป็นคนเลือก
อืม
แล้วเราก็ตัดสินใจร่วมกัน เพราะฉะนั้น
เออ
อันนั้นแหละ แต่ว่าอธิบายไปก็คือเอานั่นแหละแต่แต่ไปดูดีๆ
ประโยคดี
เราไม่ได้เบี่ยง เรานิ่งที่สุดแล้ว เพราะว่าทำอะไรไปก็ด่ามา
ๆเออ
แชร์รูปผู้บ้าฟุตบอลซื่อๆกับด่ามา
เออ จริงๆพี่น้องครับเอาอีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกถึงของแพรวพราวแสงทองเพราะว่าเป็นมิติใหม่ของหมอลำซิ่งก็คือมีลำเรืองต่อก่อนเพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้มันสียังมีคือเก่าบอ
เหมือนเดิมค่ะ
ฉันสิได้มังอิ่วไล่บอเออ
เบิ่งคือเราแต่ก็เป็นบางงาน
เออ
เราเน้นลำซิ่งมากกว่าแต่ว่าถ้าเจ้าภาพอยากได้อีหลี
อืม อืม
ก็จังจัดให้เพิ่น
อ๋อ
เพราะว่าเขามาได้แนวลำซิ่งแล้วเขาไปลำเรื่องก็ได้อยู่ แต่ว่าเขาก็บ่ได้ถนัดขนาดนั้น แต่กระแสก็โอเคนะแล้ว
ดีเออดี
แต่ก็นั่นแหละ แล้วแต่เจ้าภาพจะเลือกเนาะอ่าโอเค
เออเออเออ แล้วที่นี่ผลงานเพลงของตาสาธุเดของยายหมีเดของแน่นเดเป็นยังไง
ก็ของต้าก็แสนกว่าแล้ว
อืม
ของพี่หมีก็ประมาณ ตอนนี้น่าจะเพิ่งปล่อยไปประมาณ น่าจะห้าหมื่นละมั้ง
ซื้อเพลงยังก่อนเงา
รักช้ำจากกำแพงใหญ่นะคะก็ฝากติดตามนะคะ วันนี้เวลาไม่เยอะเดี๋ยวจะไปต่อแล้วว่าจากร
ๆเออ อ่ะสุดท้ายขอบคุณแม่ดีกว่าที่มีผลงานเพลงออกมาบอ
มีแน่นอน
อืม
เร็วๆนี้ อ่ารอติดตาม
เออหลายประเด็นถ้ากันไปไปตามยุทธไซไปตามยุทธไซตอนนี้
ติดตามเพจหมอลำแพรวพราวค่ะแล้วก็เพจไม่กับแพรวพราวพีพีมิวสิกออฟฟิเชียล
เออ อืม
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวแพรวพราวแสงทองภาษาไทยนะคะ
เออ
อ่า แล้วก็ช่อง YouTube พี พี Music Official นะคะ
ครับ
อ่า โอเค
โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ
เธอขอบคุณหลายๆด้วยอย่างที่บอกไปพี่น้องครับเพราะว่าจริงๆเรามีอีกหลายประเด็นเนาะที่อยากอัปเดตเพิ่นนะฮะบางประเด็นอาซีหลายผู้หลายคนรู้ไปแล้วบางประเด็นอาซีเป็นประเด็นใหม่พี่น้องครับผมนั่นก็บอกเลยว่าแพรวพราวแสงทองนี่ถ้าเกิดตามแล้วอีหลีพี่น้องครับผมหนึ่งวันมีหลายเหตุการณ์มากๆเลยนะฮะคอยเป็นพิธีกรคอยเป็นผู้ประกาศข่าวคอยเป็นนักข่าว คอยตามเรื่องเล่าแล้วแถบบอท่านพี่น้องครับผมถ้าเกิดสิอัปเดตกันนะฮะวินาทีต่อวินาทีจังได้กับบอท่านพี่น้องครับแต่ว่าก็ได้เอาว่ามาสมมติจะฟังจากปากของเราเองจากมุมของเราเองเนาะบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากแสงทองฟินแลนด์มาเป็นแพรวพราวแสงทองรวมถึงน้องๆสมาชิกในวงพี่น้องครับผมที่แพรวพราวแสงทองกับพร้อมต่อยอดให้สุขุสุขคนถ้าเกิดทุกคนยังจับมือและยังยืนเคียงข้างกับแพรวพราวแสงทองอยู่แพรวพราวแสงทองกับพร้อมสิไปต่อเพื่อทุกคนเพื่อลูกๆและเพื่อองค์กรนั่นเองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอย่าลืมเด้อ คอมเมนต์กันแบบเบาๆหรือว่าถ้าเกิดยังฮักกันอยู่กับติดตามกันต่อไปแต่ถ้าเกิดมดใจแล้วกะ บ่ต้องมาดาบ่ต้องมาว่าบางเทื่อไม่บั่นทอนจิตใจพี่น้องครับผมส่งกำลังใจให้แพรวพราวแสงทองแล้วก็ทีมงานสุขุสุขคนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ